ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามีไปเหมาอะไหล่นะครับนี่ วันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์มานะครับ มีพวกลังมีพวกกระสอบนะครับไปเหมาอะไหล่กันนะครับ ตอนนี้อยู่ออกมาแล้วตอนเช้านะครับวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไปเหมาอะไหล่ที่โชไดที่ไปดูคราวที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้จะได้อะไรบ้างและมีของแถมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนี้ว่ามีใครไปบ้าง
เราก็อยู่บนรถกันอีกแล้ว เปิดคลิปบนรถกันอีกแล้วใช่นี่
โอ้ลบอีกแล้ว ทำอะไรอ่ะ นี่ข้ากระถ่ายอยู่นะครับนี่
วันนี้เรามาแบบชุดใหญ่เต็มระบบนะคะ
ชุดใหญ่เต็มระบบวันนี้ไป4
วันนี้ได้
กี่คน
หน่วยครับ
แน่ครับ
6 คนนะทุกคน
วัน
6 คน
นะคะ
นี้ของจริงครับผมจะยกขึ้นรถแน่
ของจริง ไปกับมือขวาหางานด้วยอ่ะ
นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะรอบนี้
ไปเดี๋ยวเจอกันครับ นี่นะครับสวัสดีครับถึงแล้วนะครับนี่ นะเดี๋ยวเข้าไปดูของกันนะครับ นี่ นะนี่ปั๊ม นี่ ตัวใหญ่ นี่ครับ พี่เขาเช็คนับอยู่ครับพวกแฮนด์พวกอะไร นี่ สติ๊กเกอร์ ตัวใหญ่ นี่ เห็นนะ มัดเลยมีเชือกปะไม่ต้อง มัดเป็นมัดเป็นมัดเลยมัดละ10มัดละ10เลย มีพออยู่ปะมัดเป็นมัดละ10เลย <laughs> นี่นะครับ โอ้ใส่เพิ่ม ลง อยู่ นี่ครับ นี่นะครับก็เป็นตัวของที่เราจะเหมาวันนี้นะครับ พวกตุ๊กตาพวกแฮนด์นะครับหลายๆอย่างนะครับกำลังนับจำนวนกันอยู่นะครับ นี่แฮนด์ก็กำลังนับจำนวนกันอยู่นะครับเช็ค พอแฮนด์เสร็จนะครับก็มานับตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาแฮนด์นะครับ มือเบรกนะครับโอ้โหนับกันอย่างรวดเร็วนะครับ วิดีโอมันยาวนะครับ นี่ เลขาบีบนับใหญ่เลยครับผู้จัดการปูเดอร์นะครับ พอเสร็จจากข้างล่างนะครับ ก็ขึ้นมา ชั้นบนนะครับขึ้นไปชั้น2นะครับก็ดูชั้น2ชั้น2ยังไม่เอาไปเอาชั้นบนบนก่อนนะครับ ไปนับของต่อชั้น3นะครับ นี่เดี๋ยวเต็มดูนะครับชั้น3ชั้น3ก็เป็นของเยอะมากนะครับ นี่พวกไฟเลี้ยวรีโมทนะครับนี่เลยครับบีมก็นับเลยนะครับขึ้น ไฟตาแมวนะครับลองนับเช็คจำนวนนะครับ แล้วนี่ก็เป็นการสะบัดขาการสะบัดสกอตนะครับ นี่นับใหญ่นี่ช่างไก่เขาก็นับไฟเลี้ยวไฟ LED นะครับ ไฟหน้า LED นี่นับใหญ่เลย นะครับ พอเสร็จจากโน่นนะครับเราก็ไปขึ้นต่อนะครับ ขึ้นไปชั้น5นะครับ ขึ้นพี่เขาก็นำขึ้นไปนะครับ นี่พอขึ้นมาถึงนะครับ ก็ โหพี่เขากองไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มา ดูนะครับโหเยอะมากเลยไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีชั้นนะครับ ที่เราต้องเอาไปอีกนะครับ ชั้นพี่เขาให้เรา10ตัวนะครับ นี่โอเคไม่รีรอนะครับ แล้วก็ขยับขยับแล้วก็เริ่มนับไฟเลี้ยวกันได้เลยครับ นี่ นะครับ
แบบไหนบ้างขอชมไฟเลี้ยวหน่อย
โอ้ไฟเลี้ยวค่อนข้างเยอะมากครับเดี๋ยวนับกันเลย
แบบนี้เรามีแล้ว เราเคยได้ไปแล้ว
นี่ครับป้ายก็โชว์นะครับ ให้ดูว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ มีแบบนี้แบบนี้นะครับซึ่งที่ร้านเดี๋ยวเราลงให้ในตะกร้านะครับ
อ๋อ
รอกดสั่งได้เลยนะครับ
ไม่เคยเห็นนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอชมที่ร้านนะครับ
จะลงระบบให้นะครับ ตอนนี้ก็นับกันใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่พี่เขาแถมนะครับ ก็เป็นพวกปลายธงปลายท่ออะไรอย่างเงี้ยครับ นี่แล้วก็กำลังเก็บของนะครับ ก็ดูปลายธงปลายท่อที่พี่เขาแถมนะครับ แล้วก็ขนลงนะครับ
เอาวะไอ้เปิ้ลมาแล้วหนึ่งคน เอาแล้ววะ เอา ไปแล้วหนึ่งคนนี่ครับอันนี้ เปิ้ล เออเอาอ่อนเลย มีไหมมีใครไหมไอ้ปูดูดิ อันนี้คืออะไร ของลง นี่ครับ อันนี้ไงพี่ชั้นอะ โอ้โห เออ อร่อยเปล่าไอ้ไก่
นี่ก็ของนะครับ เอาลงมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็มากองข้างหน้านะครับ รอ6ล้อมารับนะครับ เดี๋ยว6ล้อมาขนนะครับนี่กองไว้เต็มชั้นเชิญนะครับ ตอนนี้เราก็มาถอดปั๊มลมกันนะครับถอดปั๊มลมกับช่างไก่เปิดเทสลมนะครับ ลองยกคันเอาดูนะครับ ว่าปั๊มลมใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับ ตัวนี้ปั๊มลมตัวใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ก็เทสดูครับช่างไก่เทสเสร็จปุ๊บก็ถอดนะครับ แล้วพอดี6ล้อมาพอดีเลยครับ
นี่นะครับกำลังขึ้นของกันนะครับนี่
ก็ขึ้นของกันนะครับ ก็จบดีลเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ร้านนี้ก็ประมาณเกือบ300,000นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ อะไรตัวไหนก็ลองทักมาได้นะครับ หรือว่า
นะครับ
ใครมีอะไรให้ผมไปเหมานะครับสามารถทักมาให้ได้นะครับเพจ
โรงเรียนของ
BOYBIKESHOP นะครับ
ช่างไก่ของช่างไก่เขานะเว้ย
เจ๊ฝ้ายพร้อมจบนะครับ หรือเฟซบุ๊กส่วนตัว BOYBIKESHOP นะครับ สามารถทักมาได้เลยครับ ส่งรูปส่งรายละเอียดราคามาได้นะครับ เดี๋ยว
ผมไปทำด้ามไปนั่นนะ
ถ้ายังไงสนใจเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะครับ ลองทักมาได้นะครับ
ไป